สวัสดีครับ สวนเกษตรดอกหญ้าขาว นะครับ วันนี้ เรามายืนกันอยู่ ในสวนนะครับ แดดเปรี้ยงๆเลย เวลาประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนาะ ทำไมต้องมานะครับ เนื่องจากว่าวันนี้จะพามาดูระบบ ปั๊มน้ำนะครับ ที่ใช้เจ้าแผ่นนี้เลยนะ เจ้าแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ปั๊มน้ำขึ้นมา เดี๋ยวผมจะ ให้ดูตัวปั๊มเนาะ อันนี้เรา ลากสายลงไปในบ่อนะครับ นี่ เป็นสาย นี่ครับ ตัวปั๊ม ค่อนข้างจะเก่านิดนึงนะครับ ดูสังเกต เป็นปั๊มแบบเขาเรียกปั๊มจุ่ม ปั๊มไดโว่ นะครับ มีหอยด้วย ตัวนี้เป็นปั๊มขนาดท่อน้ำออก 1 นิ้วนะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวไปพาไปดูที่กล่องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะเป็นปั๊มตัวนี้ จริงๆเวลาเราปล่อยลงน้ำครับ ควรจะมีเป็นทุ่นเนาะให้ปั๊มน้ำเขาลอยสักนิดหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้เราเห็นปั๊มไปแล้วนะ อันนี้เราก็ ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงเลยครับ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ไม่ต้องมีอะไรเลย เพียงแต่ว่า ของผมใช้เป็นตัวนี้ เป็นเบเกอร์ เราก็แค่เปิด นี่ครับ น้ำก็จะวิ่งมาฟังจากเสียง เนาะสายยางเส้นนี้ กี่เมตรผมไม่แน่ใจ แต่น่าจะประมาณสัก 30-50 เมตรนี่แหละ สายยางเส้นนี้ผมซื้อยกม้วนมานี่ครับ น้ำออก เดี๋ยวเอาใส่ต้นไม้เลยแล้วกัน นะครับ เป็นไงครับน้ำ อันนี้มันมีอากาศนะครับ อยู่ในสายก็เดี๋ยวรอเขาไล่อากาศ นิดหนึ่ง ท่อที่เราใช้นี่เป็นท่อขนาด1 นิ้วนะครับ ดู ปริมาณน้ำเต็มท่อ ขึ้นอยู่กับ ปริมาณแสงแดดด้วยนะครับ ตัวนี้ เรา ใช้ปั๊มดู นี่ ก็ปั๊มน้ำขึ้นจากบ่อนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผม เอาน้ำใส่คลองไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันร่มๆผมร้อน สำหรับใครนะครับที่ต้องการปั๊มน้ำออกจากบ่อพัก หรือว่าออกจากคลอง อะไรก็ตามนะครับ ก็จะใช้เหมือนผมก็ได้ อุปกรณ์มีแค่ แผงโซลาร์เซลล์1แผงนะครับ ของผมเป็นแผงเก่า 340 วัตต์นะครับแผงเนี้ย แต่ว่าเจ้าตัวปั๊มน้ำเนี่ยครับเดี๋ยวดู อันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไรนะครับแต่ว่าเราใช้จริง เนาะเป็นยี่ห้อเดลตันจริงๆกล่องเขาสีส้มนะ แต่ผม ตากแดดตากลมมันก็เหลือแค่นี้นะครับ ปั๊มแช่นะครับ1นิ้ว กำลังมอเตอร์350วัตต์เนาะแต่จริงๆอ่ะไอตัวขดลวดตัวอะไรเงี้ยมันจะ ดีแค่ไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราอาศัยว่าราคาไม่แพงนี่ครับสเปค ก็เป็นตัวเมื่อกี้เลยตัวนี้ผมสั่งในแอปสีส้มมา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ488บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าปั๊มมันพักหนึ่งแล้ว นี่ผมก็ใช้มาหลายเดือนแล้วครับเนี่ย แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียว นะของผมเป็นแผงเก่าด้วย ก็ แต่ปั๊มนี้ข้อเสียของเขาคือดูดได้ไม่ลึก เนาะ ดูดได้ไม่ลึกอย่างของผมเนี่ยแค่ โยนลงไปน้ำให้น้ำมันท่วมปั๊มก็โอเคละ แต่สำหรับคนที่จะหย่อนลงไปอย่างเช่นบ่อบาดาลอะไรพวกนี้ผมไม่แนะนำนะครับ คาดว่าน่า จะไม่ดี นะน่าจะไม่เหมาะกับประเภทใช้แล้วก็ ปั๊มนี้นะครับถ้าดูดปล่อยแบบของผมเนี่ย ดูดผ่านสายยางแล้วก็ไปปล่อยไม่ได้มีแรงดันอะไรเนี่ยใช้ได้ครับ ถามว่าไกลได้แค่ไหนเนาะผมก็สายยางเส้นเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะม้วนหนึ่งมัน50เมตร แต่ก็อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ ม้วนหนึ่ง50เมตรแล้วผมก็ นี่นะครับอีกอันนึงถ้าไม่ผ่านสายยางเราจะผ่านท่อนี้ สังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลย เนี่ย ลากผ่านท่อนี้ก็ หลายเมตรครับ เดี๋ยวเดินไปดู แต่เราไม่ควรใส่สปริงเกอร์ เท่าไหร่นะครับปั๊มประเภทนี้เพราะว่ามันจะโหลดแรงดันน้ำเนี่ยมันจะไม่ดีนี่ผมก็ต่อแล้วก็เป็นเส้นตรงไปนู่นเลยครับนี่นะเส้นนี้นะ ถ้าเปิดประตูน้ำเนี่ย ตรงไปนู่นก็ประมาณ20เมตรนะครับ แต่เราไม่ได้ใส่สปริงเกอร์นะผม ใส่เป็นหัวแบบนี้เลย นี่ครับ คือถ้าน้ำเปิดน้ำน้ำก็ออก ก็คือปล่อยทิ้งเลยเขาเรียกว่าเปิดราดไปเลยอาจจะเปลืองปริมาณน้ำนิดหน่อย นะครับแต่ถ้าเรามี แหล่งน้ำอยู่แล้วเงี้ยเราไม่ต้องซื้อน้ำครับ มันก็ไม่มีผลอยู่แล้วนะเปลืองได้ผมก็เปิด นี่ดู นี่ผมก็เปิดเป็นท่อเลยเห็นไหม ตลอดแนวเลยครับเนี่ย เปิดราดเต็มที่เลยนะครับ ระยะ ปั๊มออกจากปั๊มเนี่ยผมว่าได้ไกลอยู่นะได้เป็น100 เมตรแหละครับ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยมีแรงดัน ถ้าเกิดว่าจะใช้แรงดันนะก็ควรใช้ ปลายสายที่ระยะไม่ไกลมากไม่ควรเกิน 20-30 เมตร น่าจะพอมีแรงดันอยู่แต่ผมไม่เคยใช้นะครับ อันนี้ผม เปิดแล้วก็ราดเลย ก็คือน้ำเขาจะไหลไปตรงไหนก็ปล่อยเข้าไปอย่างเงี้ยโอเคนะครับสำหรับ ราคาปั๊มเนาะ ราคาปั๊ม พอดีตอนแรกก่อนผมจะซื้อนะเราก็ไม่ค่อยมีข้อมูลก็เลยต้องซื้อมาลองก็ไม่กล้าซื้อของแพงนะครับ ของยี่ห้ออื่นนะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าตัวที่ผมใช้เนี่ยผมใช้มาหลายเดือนละก็ยังไม่พบปัญหานะครับ ถามว่าเราซื้อมาประมาณ500เนี่ยถ้าเกิดว่ามันใช้ได้สัก2ปีผมว่าก็โอเคเนาะ2ปี500บาท ถ้ามันพังเราก็เปลี่ยน แต่ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมว่า ระยะน้ำครับระยะที่น้ำไหลเนี่ยอย่างตามสายเนี่ยก็มีผลนะครับ แล้วก็แสงแดดเนี่ย แสงแดดก็มีผล ถ้าหากว่าแดดอ่อนๆเราเปิดเนี่ย มันก็จะได้ปริมาณน้ำที่ไม่แรงถ้าแดด เข้มแดดแรงน้ำมันก็เต็มท่อครับแต่วิธีการก็คือถ้าแดดอ่อนเราไม่ควรเปิด เนาะ กระแสไฟที่เข้าปั๊มมันจะไม่เสถียรนะครับ พอไม่เสถียรเสร็จมันก็สร้างปัญหาปั๊มอาจจะพังเร็ว ผมก็จะเลือกวันที่แดดแรงๆแบบเนี้ยก็จะเปิด ใน1สัปดาห์ถ้ามีเวลาอยู่ตลอดก็มีแดดตลอดแหละครับ อย่าง ประเทศไทยบ้านเรานะบ้านผมกาญจนบุรีนะมีแดดทุกวันแหละ ก็ลองดูนะ นี่เดี๋ยวพาไปดูปลายน้ำ ก็ยังไหลแรงอยู่นะครับ นี่เลยตัวนี้ สำหรับใครที่ มียี่ห้อในใจก็ใช้ได้นะครับ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้เพราะว่า จริงๆผมก็ไม่ได้โฆษณาให้เขาหรอกแต่ว่าเราใช้อันนี้เขามีรับประกัน6เดือนแต่ผมซื้อมานานละตัวนี้เกินละ นี่ครับ ก็เดี๋ยวลากันไปนะครับกับ รีวิวของใช้จริงๆเนาะ นี่ครับปั๊มน้ำ1นิ้วใครที่ ต้องการนะครับก็ลองไปดูได้ตามแอปขายของออนไลน์ครับมีแน่นอน มีหลายยี่ห้อด้วยราคาใกล้ๆกันหมดเลยนะครับแล้วแต่ท่านชอบ แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ